ต้องการอะไร จะหาเรื่องกันเหรอ
ขอประทานโทษนะครับที่ทำให้เข้าใจผิด คือว่าผมเนี่ย ตั้งใจจะมารอเปิดประตูให้ คนตั้งใจจะบริการ จะถูกเข้าใจผิดแบบนี้ เศร้าเลย
ผมไม่ต้องการ ผมคุ้นเคยที่นี่ มากกว่าคุณ
ถึงผมจะมาทีหลังเนี่ย แต่ก็ดังกว่านะ ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย
วันนี้คุณยายไม่ไปเล่นไพ่เหรอคะ
อื้อหือ เป็นหลานหรือเป็นแม่กันแน่เนี่ย
เป็นทั้งลูกแม่จ๋าแล้วก็หลานคุณยายค่ะ
อืมแหมน้องบูเดี๋ยวนี้พูดเก่งจังเลยนะลูกใครสอนเหรอจ๊ะ
คุณสุคะ
อะไร
คุณสุ ลงไปดูศึกชิงแชมป์โลกหน่อยค่ะ
บ้า
เร็วๆสิคะคุณสุ
มีอะไรอ่ะฮะหน้ากากขี้หมอง
ไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่
เอ้า
เดี๋ยวสุมานะคะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
สู้ ไอหมอนี่มันหาเรื่องผม
ฟ้องเหรอฟ้องเหรอ
กลับไปทั้งสองคนนั่นแหละ
แต่ว่า
สุบอกให้กลับไปไงคะ กลับไปเลย
ไปดิ บ๊ายบาย
กลับไป
ผมด้วยเหรอครับ
คุณนั่นแหละตัวดีที่สุดเลย กลับไป
เออ งั้น เดี๋ยวมาหาใหม่นะ
ไม่ต้อง ฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณ
เอาคุณ อะไร ท่าทางจะโกรธหนักนะเนี่ยคุณ ว่าไหมฮะ ผม กลับก่อนก็ได้ครับ
อืม กอง
ค่ะ
ปิดประตู
ขอประทานโทษค่ะ
กอง
ค่ะค่ะปิดแล้ว
บัคกะบูอินเตอร์